นำเสนอเกี่ยวกับ Leuprolide Acetate Loaded PLGA Microparticle ค่ะสำหรับ content ที่วันนี้พวกเราจะพูดนะคะ มีทั้งหมด 6 หัวข้อค่ะ ก็คือจะมี Introduction ค่ะ2 Microparticle ค่ะ 3 LP Microparticle ค่ะ 4 Product ค่ะ 5 Preparation and Administration ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น Summary ค่ะ ก็คือสรุป ในส่วน Introduction นะคะ ก็คือ Leuprolide Acetate ค่ะ เป็นยากลุ่ม Nonapeptide Gonadotropin Releasing Hormone ค่ะ หรือเรียกว่า GnRH agonist ค่ะสำหรับ indication ของยากลุ่มนี้นะคะ ก็คือ 1 เป็น endometriosis ค่ะ ก็คือรักษาโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ 2 premenstrual syndrome ค่ะ ก็คือรักษากลุ่มที่มีอาการก่อนมีประจำเดือนค่ะ 3 breast cancer ก็คือมะเร็งเต้านมค่ะ แล้วก็ 4 prostate cancer ก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะสำหรับ mechanism of action ของยา leuprolide นะคะของmechanism of action นะคะ ก็คือเริ่มแรกค่ะจะฮอร์โมน GnRH ค่ะ จะถูกหลั่งมาจากไฮโปทาลามัสค่ะ ซึ่งฮอร์โมน GnRH เนี่ยจะไปกระตุ้นที่ anterior pituitary gland ค่ะ ซึ่งให้มีการหลั่ง FSH แล้วก็ LH ไปกระตุ้นที่ testis แล้วก็ ovary ค่ะ หลังจากที่กระตุ้นที่ testis และ ovary แล้วจะมีการหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ชายค่ะ และเอสตราไดออลแล้วก็โปรเจสเตอโรนในผู้หญิงค่ะ หลังจากที่มีการหลั่งแล้วจะเกิด negative feedback ไปยังไฮโปทาลามัสแล้วก็ anterior pituitary gland ค่ะ ให้มีการหลั่งที่ลดลง ซึ่งยา leuprolide ของเราจะทำหน้าที่เหมือน GnRH ค่ะ อันนี้จะเป็นโครงสร้างค่ะ ให้เห็นว่า leuprolide แล้วก็ฮอร์โมนนะคะ มีความคล้ายกันค่ะ โดย leuprolide acetate ก็จะมีโครงสร้างที่คล้ายกัน แล้วก็มีเพิ่มอะซิเตตเข้ามาเพื่อเพิ่มการละลายค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เหมือนกันของ leuprolide แล้วก็ gonadotropin releasing hormone นะคะ ที่วงไว้ แล้วก็โครงสร้างค่ะจะเลียนแบบฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ซึ่งยาจะออกฤทธิ์ยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนจากอัณฑะหรือจากรังไข่ค่ะ ที่เป็นปัจจัยในสำคัญในการทำให้เกิดมะเร็ง แล้วก็เนื้องอกที่เจริญเติบโตค่ะ ส่วน leuprolide acetate จัดเป็น synthetic nonapeptide analog นะคะ แล้วก็ไม่สามารถผลิตในรูปแบบยารับประทานได้ค่ะ เพราะว่าโครงสร้างเป็นโปรตีนค่ะ ดังนั้นเมื่อเรารับประทานเข้าไปก็จะถูกทำลายด้วยกรดในกระเพาะอาหารค่ะ ดังนั้นก็เลยจะมีเป็นรูปแบบยาฉีดเข้าใต้ผิวหนัง หรือว่าฉีดเข้ากล้ามเนื้อค่ะสำหรับข้อควรระวังของยานี้ก็คือจะเกิด hypersensitivity ค่ะ แล้วก็ระวังในคนท้องแล้วก็คนที่ให้นมบุตรค่ะ เมื่อใช้อาจจะมีอาการทางจิตเวชได้ เช่นมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงใน เด็กแล้วก็ young adult ค่ะ ในส่วนของการที่ใช้ GnRH และสเตียรอยด์ค่ะจะสูง ดังนั้นอาจจะพบอาการทางคลินิก แล้วก็อาการของวัยแรกรุ่นเพิ่มขึ้นค่ะ รวมทั้งเลือดออกทางช่องคลอดในช่วงสัปดาห์แรกค่ะของการบำบัดหรือหลังจากที่ได้รับยาในครั้งต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีการกดทับไขสันหลังอาจทำให้เป็นอัมพาตได้ อาจจะสังเกตจากที่มีอาการอ่อนแอ แล้วก็อาการชาช่วง 2 สัปดาห์ 2-3 2 สัปดาห์แรกของการรักษาค่ะ สำหรับข้อมูลของ Leuprolide acetate นะคะใน physical นะคะก็จะเป็น fluffy solid ค่ะ มี melting point ประมาณ 150 ถึง 155 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของ chemistry นะคะคือจะเป็น aqueous solution ค่ะ pH ประมาณ 4-6 ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ที่อุณหภูมิ 2-8 องศาค่ะ ส่วน stabilizing agent ก็คือจะเกิด complexation กับ beta cyclodextrin ค่ะ ในส่วนของ pharmacokinetic ก็คือจะมี half life ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ มี protein binding 43-49% ค่ะ แล้วก็กำจัดผ่านทาง urine ค่ะ ดังนั้นนะคะ ยา leuprolide acetate ของเราก็คือจะมีปัญหาก็คือเป็น short half life ค่ะ ก็คือ half life ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะทำให้ต้องมีการบริหารยาบ่อยนะคะ จึงเปลี่ยนแปลงมาใช้เป็นระบบ microparticle ค่ะ ซึ่งรูปทางซ้ายค่ะจะเป็นรูปแบบที่เป็น leuprolide acetate ที่เป็น injection ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นที่มีการปรับเป็นรูปแบบ microparticle ค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนที่ 2 นะคะก็คือ Microparticle ค่ะ Microparticle คือระบบนำส่งยาชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีขนาดอนุภาคอยู่ในช่วง 1-1,000 ไมโครเมตร โดยการเก็บตัวยาที่ต้องการไว้ใน Microparticle matrix ค่ะ ซึ่งเตรียมได้จากโพลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาติหรือว่าโพลิเมอร์สังเคราะห์ค่ะ Microparticle มีประโยชน์ในการนำส่งยาทั้งในด้านการควบคุมการปลดปล่อยยาให้นานขึ้น และด้านการปกป้องตัวยาสำคัญค่ะ Microparticle ก็จะแบ่งได้ 2 แบบนะคะ ก็คือ microcapsule หรือว่า microsphere นะคะ Microsphere ก็คือจะมีตัวยากระจายอยู่ในโพลิเมอร์ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น microcapsule จะเป็นตัวยาอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะถูก coat ด้วยโพลิเมอร์ค่ะ ระบบนำส่ง PLGA นะคะ ก็คือ Polylactic Glycolic Acid ค่ะ คือระบบการส่งมอบสาร Drug Delivery System มีคุณสมบัติสามารถย่อยสลายได้ในร่างกาย Biodegradable และสามารถควบคุมการปลดปล่อยยาหรือสารออกฤทธิ์ในระยะเวลานานๆได้ค่ะ โดยประกอบด้วย Lactic Acid และ Glycolic Acid ค่ะ PGA นะคะก็คือ Polyglycolic Acid ค่ะ สังเคราะห์จาก Glycolic Acid สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และได้สารประเภทเดียวกันกับสารที่เกิดจากกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกาย ซึ่งไม่ก่อให้เกิดอันตราย และมีความสามารถในการย่อยสลายทางชีวภาพสูงค่ะ PLA Polylactic Acid สังเคราะห์จาก Lactic Acid ซึ่งเป็นอะลิฟาติกที่ได้จากแหล่งธรรมชาติ เช่น ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง เป็นโพลิเมอร์ย่อยสลายทางชีวภาพ และสามารถเข้ากับเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิต และสามารถดูดซึม bioresorbable ได้โดยทางชีวภาพในร่างกายและมีความเสถียรทางความร้อนสูงค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นส่วนที่ 3 จะเป็น LP Microparticle นะคะ หน้านี้นะคะก็จะแสดงถึงสัดส่วนของโพลิเมอร์ lactic acid แล้วก็ glycolic acid นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าขนาดของยาที่ต่างกันนะคะ ก็จะมีสัดส่วนของ lactic acid แล้วก็ glycolic ที่แตกต่างกันค่ะ เนื่องจาก glycolic acid อะค่ะ มีขนาดเล็กแล้วก็มีการละลายน้ำที่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้ยาของเราอะค่ะ ถูกปลดปล่อยออกมาได้เร็วเกินไป ซึ่งเราอะค่ะต้องการให้ยาของเราออกฤทธิ์ได้นานขึ้น เราก็เลยเพิ่มสัดส่วนของโพลิเมอร์ในส่วนของ lactic acid อะค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ยาเนี่ยปลดปล่อยออกมาได้นาน แล้วก็ปลดปล่อยออกมาได้ช้ากว่า แล้วก็ออกฤทธิ์ได้นานค่ะ ก็อย่างเช่นจะเป็น 22.5 มิลลิกรัมนะคะ ก็จะเป็นสัดส่วน 75 ต่อ 25 ออกฤทธิ์ทุก 3 เดือน 45 มิลลิกรัม จะเป็น 85 ต่อ 15 ออกฤทธิ์ทุก 6 เดือนค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าการเพิ่มปริมาณของ lactic acid แล้วก็การเพิ่มปริมาณของยาค่ะ จะทำให้ส่งผลทำให้ยาเนี่ยออกฤทธิ์ได้นานขึ้นค่ะ ส่วนกราฟนี้นะคะก็จะแสดงถึงการตอบสนองของยาค่ะ เมื่อขนาดยาที่ต่างกันนะคะ ก็จะมีการตอบสนองของยาที่ต่างกันก็แกน x อะค่ะ จะเป็นระยะเวลาในการระยะเวลาส่วนแกน y ก็จะเป็นระดับความเข้มข้นค่ะ โดยวงกลมทึบเนี่ยก็จะเป็นระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน แต่ว่าวงกลมขาวอะค่ะ จะเป็นระดับของยาเราก็คือ leuprolide นะคะ เรามาดูกราฟแรกกันก่อนค่ะ คือกราฟแรกนะคะ จะเป็นขนาดยา 7.5 มิลลิกรัม เราจะฉีดทุก 1 เดือนนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าช่วง0เดือนแรกอะค่ะ ที่เราทำการฉีดยาเข้าไปเนี่ย จะเห็นว่าระดับเทสโทสเตอโรนของเราอะค่ะ ขึ้นสูงมากเลย และหลังจากนั้นนะคะ ซึ่งการที่เทสโทสเตอโรนสูงอะค่ะ จะเกิดจากการที่เราเนี่ยไปกระตุ้น GnRH อะค่ะ แล้วก็ระดับเทสโทสเตอโรนก็จะลดลงตามมาด้วยกลไก down regulation ค่ะ ลดลงจนมาถึงเป้าหมายที่เราต้องการรักษาก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50 นาโนกรัม per เดซิลิตรค่ะ แล้วเราก็จะสังเกตนะคะว่าเมื่อระดับเทสโทสเตอโรนของเราต่ำอะค่ะ ระดับยาของเราก็เลยต่ำลงไปด้วย เราก็เลยต้องทำการฉีดทุก 1 เดือนนะคะ เพื่อที่จะรักษาระดับเทสโทสเตอโรนของเราให้อยู่ในระดับที่คงที่ค่ะ ต่อมาจะเป็นกราฟฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นขนาดยา 45 มิลลิกรัม เราจะฉีดทุก 6 เดือนค่ะ ซึ่งช่วง0เดือนแรก 0เดือนแรกที่เราทำการฉีดอะค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับ 1 เดือนแรกเลย แต่ว่ายาของเราอะค่ะจะค่อยๆมีการปลดปล่อย ซึ่งจะเห็นได้จากช่วง 2.5 เดือนแรกค่ะ ว่ายาเนี่ยมันยังมี peak ของยาที่สูงอยู่อะค่ะ ซึ่งต่างจากช่วงครึ่งเดือนจากกราฟทางซ้ายอะค่ะ ที่ 0.5 ก็คือระดับยาเริ่มแบบลดลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้สรุปแล้วว่า ซึ่งขนาดยาที่ต่างกันนะคะ ก็จะสามารถควบคุมระดับเทสโทสเตอโรนได้เหมือนกัน แต่ว่าแค่มีการบริหารยาที่ต่างกันนั่นเองค่ะ ส่วนที่สี่ก็จะเป็น Product นะคะ อันที่บอกกันอันนี้คือรูปแบบของยาเราจะมี 2 แบบจะเป็น immediate release แล้วก็ microparticle depot long หรือว่า long acting นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ การเปรียบเทียบของ 2 แบบนะคะ ก็คือ immediate release เนี่ยก็จะมีการฉีดที่เร็วแล้วก็ดูดซึม เป็นสารละลายฉีดดูดซึมเร็วค่ะ ส่วน microparticle เนี่ยก็จะตัวยาจะค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมาค่ะ immediate release นะคะ เราจะฉีดทุก 1 มิลลิกรัม sub-Q ทุกวันค่ะ ส่วน microparticle ก็จะฉีด 7.5 มิลลิกรัม sub-Q ทุก 1 เดือน 22.5 มิลลิกรัม sub-Q ทุก 3 เดือน 45 มิลลิกรัม sub-Q ทุก 6 เดือนค่ะ ส่วนการผสม immediate release เราจะ dilute ด้วย 0.9% normal saline ค่ะ ส่วน microparticle เราจะเป็น prefilled syringe ค่ะ immediate release เราก็จะฉีดทุกวัน microparticle ก็อาจจะเป็นช่วงการฉีดนะคะ เป็นทุก 1 3 หรือ 6 เดือน ส่วนการรักษา immediate จะควบคุมระดับฮอร์โมนระยะสั้นค่ะ แล้วก็ปรับขนาดยาได้ง่าย ส่วน microparticle ก็จะเป็นการรักษาระยะยาวค่ะ อย่างเช่นแบบมะเร็งต่อมลูกหมาก เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งประเทศไทยนะคะ เราก็จะมีอยู่ 2 แบรนด์ก็คือเป็นมี Enantone กับ Eligard ค่ะ Enantone อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างก็จะมี 3.75 มิลลิกรัม 11.25 1.88 มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งตัวที่อยู่ในบัญชียาหลักของเราจ2ก็คือ 3.75 มิลลิกรัมของ Enantone ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการฉีดนะคะว่าเราแบบถ้าเราจะรักษาอย่างเช่นมะเร็งต่อมลูกหมากเราก็จะฉีด 22.5 มิลลิกรัมทุก 3 เดือน แต่ว่าถ้ารักษาเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ก็จะเป็น 3.75 ทุก 1 เดือนเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับการเตรียมแล้วก็วิธีบริหารนะคะ ค่ะสำหรับ มี 2 ยี่ห้อนะคะในประเทศไทยก็เลยยกตัวอย่างเป็นยี่ห้อ Eligard ค่ะ อุปกรณ์ในการเตรียมก็จะมี4ชิ้นนะคะส่วนแรกจะเป็น Leuprolide Acetate Powder จะบรรจุอยู่ใน Syringe B Artificial Delivery System จะบรรจุอยู่ใน Syringe A Sterile Needle แล้วก็มี White Puncture Rod ค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะก็จะถอด Blue Puncture ออกนะคะ แล้วก็หมุน White Puncture เข้า แล้วก็ถอด gray rubber cap ออกค่ะ แล้วก็ join two syringe together ค่ะ แล้วก็แบบ back เชื่อมสอง syringe เข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็หมุนกลับไปกลับมา back and forth ประมาณ 10 ครั้งค่ะ ตัวนี้จะเป็น sterile needle ค่ะ ตัวนี้ก็จะถอดตรง syringe A ออกก่อนนะคะ แล้วก็สวม sterile needle เข้าไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมยาเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สำหรับอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ Enantone ค่ะ จะเป็นแบบ pre-fill syringe ค่ะ จะประกอบด้วย syringe แล้วก็ puncture rod ค่ะ ให้คงเข็มฉีดยาให้อยู่ในแนวตั้งตลอดของการเตรียมค่ะ หมุนเกลียวก้านลูกสูบนะคะ เข้ากับฐานของกระบอกฉีดยาค่ะ แล้วก็ดันก้านลูกสูบอย่างช้าๆ จนกว่าฝาปิดจะถึงตรงกลางสีน้ำเงิน จะถึงตรงกลางสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางของกระบอกฉีดยาค่ะ เคาะกระบอกฉีดยาเบาๆค่ะ ก็จะได้สารที่มีลักษณะคล้ายน้ำนมค่ะ ถอดฝาครอบเข็มออกค่ะ แล้วก็แบบมีกดไล่ลูกสูบเพื่อไล่อากาศค่ะ แล้วก็มีการตรวจสอบทิศทางของอุปกรณ์นิรภัยโดยจุดสีดำจะชี้ขึ้นด้านบนค่ะ แล้วตัวกระบอกฉีดยาให้ชี้ลงด้านล่างค่ะ แล้วก็สามารถฉีดเข้าใต้ผิวหนังหรือว่าเข้ากล้ามเนื้อได้เหมือนกับยาทั่วไปค่ะ สามารถฉีดได้ 45 องศาหรือปักลงไปตรงๆ 90 องศาได้ค่ะ มีปิดเข็มเพื่อความปลอดภัยเป็น safety ด้วยค่ะ สรุปนะคะ ทำไมต้องใช้ระบบนี้เมื่อเทียบกับวิธีอื่น ก็คือการควบคุมการปลดปล่อยยา PLGA ค่ะ คือการควบคุมการปลดปล่อยยา leuprolide acetate ให้ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆ ทำให้ยาสามารถออกฤทธิ์ได้นานขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นของระบบนี้เมื่อเทียบกับการให้ทางหลอดเลือดดำ ซึ่งจะปลดปล่อยได้เร็วกว่า แล้วก็มีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ที่สั้นกว่า ลดความถี่ในการให้ยาเนื่องจากการบริหารยาในแต่ละครั้ง ยาสามารถออกฤทธิ์ได้นานขึ้น จึงไม่ต้องบริหารยาหลายครั้ง ระดับยาในร่างกายคงที่ ลดความเสี่ยงจากการขาดยา และสุดท้ายนะคะก็คือมีความยืดหยุ่นในการออกแบบ
เหลือเวลาพรีเซนต์อีก5 นาทีค่ะ
ความรวดเร็วในการปลดปล่อยยานะคะ การใช้ PLGA ในการทำ Depot Formulation ช่วยให้สามารถควบคุมความเร็วในการปลดปล่อยยาได้ตามความต้องการโดยการปรับสัดส่วนของ lactic acid และก็ glycolic acid ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ